สวัสดีครับ อืม วันนี้มากินยั่วเลย คลิปนี้เป็นคลิปนำเสนอ ซอส ไม่ใช่ซอสสิ มันคือ น้ำจิ้มสุกี้คีโต สูตรห้าหรือสูตรมาล่าพริกแห้งของ บอสมีดี ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาสนับสนุนนะ ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้คีโตของบอสมีดี สูตรมาล่าพริกแห้งนะครับ รับรองคีโต ไม่งั้นผมไม่กินหรอก อธิบายรสชาติภายในไม่เกินสิบวิเผ็ดหอม อร่อย ที่สำคัญไม่แป้ง ไม่น้ำตาล โซเดียมต่ำ โอเคไหมวัยรุ่นอีกอย่าง ลืมเตือน เฮ้ย ของเขาเป็ดจริง เอาใจพวกสายหมาล่าเผ็ดปากเหวอไอ้พวกนั้นแหละ โดนใจแน่นอน รับประกันอ้อร้อน มาดูวิธีการทำเริ่มต้นจากการตั้งน้ำร้อนให้มันเดือดเดือดนะครับ ใส่ทุกอย่างลงไปที่เป็นไปได้ <laughs> วิธีการทำซุกี้ง่ายๆ ความอร่อยของซุกี้อยู่ที่น้ำจิ้ม อันนี้คือเรื่องจริง ส่วนน้ำซุปเราปรุงเล็กๆน้อยๆพอหมูก็ใส่เป็นตอน อันนี้มันตอนใหญ่หน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ละลายน้ำฟีด ไม่ได้ละลายฟีดออกมา นี่วัตถุดิบหลัก คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป รสนี้เท่านั้น รสที่ผมไว้ใจและชอบมาก ซุกี้นี่ไง ไอ้ส่วนที่เหลือนะมันเป็นเคล็ดลับนะ เทไว้เคี้ยวงำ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 กินตอนดิบๆแซ่บคักคืออย่างนี้ใส่ผงนัวลงไปของเขานะคนให้เขาละเข้ากันโคเลโคเลแล้วก็ย่อนลงไป ไอ้ก้อนบะหมี่นะปิดฝารอสวาปามตอนมันสุกแล้ว นี่เป็นไง ให้ดู product อย่าดูคนนะ เดี๋ยวหลงอันแน่ปาม <laughs> โอเค นี่สุดท้ายแล้ว ฉีกบิดชิมครีม ไม่ใช่ อันนี้มันซอสซุกี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย